แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลบมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกรบางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เข้าเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรืองงาม สถาปนาสยามให้เทิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ ยังก็กลับคงคืนได้ชื่นแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวันตายจะสิ้นชีพไว้ชีพ ให้ลือลั่น ว่ารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ้งก็จะมาเล่าข่าวให้ฟังนะคะ ไฟไหม้กุฏิวัดบ้านขี้เหล็กวอดทั้งหลัง เมื่อเวลา 15:39 นาทีของวันที่ 28 ตุลาคม 2568 เกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในบริเวณวัดบ้านขี้เหล็ก หรือวัดสีทอง ตำบลขี้เหล็ก อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ด ที่เกิดเหตุพบเพลิงกำลังลุกไหม้กุฏิภายในวัดอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากหลายหน่วยงานเร่งระดมกำลัง เบื้องต้นได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน ทั้งรถดับเพลิงจากองค์การบริหารส่วนตำบลขี้เหล็ก เทศบาลตำบลโนนสวรรค์ อบต.น้ำอ้อม อบต.โพนสูง อบต.เกษตรวิสัย และหน่วยกู้ภัยศรัทธากตัญญู เข้าร่วมระงับเหตุ หน่วยงานมากมายมาช่วยเหลือ แต่กุฏิก็วอดทั้งหลัง เสียหายหลายล้านบาท ตอนนี้กำลังเร่งหาสาเหตุว่าเพลิงลุกไหม้มาได้อย่างไร แต่ก็อาจจะสรุปเหมือนเดิมๆว่าไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งเป็นบทสรุปที่ง่ายแล้วก็มักง่ายค่ะ ถ้าเป็นการวางเพลิงแล้วไม่สืบสวนให้ดี แล้วก็สรุปอย่างมักง่าย หรือตั้งใจจะสรุปให้เป็นลัดวงจร ก็เหมือนช่วยคนร้ายเลยนะคะ แผ่นดินสยามนามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกรบางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เข้าเลือบหมายมุ่งผดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงาม สถาปนาสยามให้เทิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สุยมวยได้พยายาม ปราบเสียน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ ยังก็กลับคงคืนได้ชื่นนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบ ยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวันตายจะสิ้นชีพไว้ชีพ ให้ลือลั่น วารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชาย สยามนิวายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย